ฉันส่งต่ออาชีพด้านดีให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก ผู้คนมากมายทั่วโลกล้วนเปลี่ยนชีวิตเมื่อได้เจอฉัน ความมั่งคั่งในทุกๆด้านเกิดขึ้นกับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งฉันมีจิตใจเหลือเฟือมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งดึงดูดความเหลือเฟือมากขึ้นเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ฉันเก่งขึ้นในทุกๆด้าน ฉันพัฒนาตัวเองด้านดีตลอดเวลา ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ล้วนนำพาสิ่งดีงามมาให้ฉันเสมอ ฉันเป็นเครื่องผลิตความสุขชั้นดี ฉันคือเครื่องผลิตความมั่งคั่งให้กับโลกใบนี้ ทุกความปรารถนาของฉันเป็นจริงเสมอ ฉันเป็นคนสดใสร่าเริง ฉันเป็นคนยิ้มเก่ง ฉันเป็นคนหัวเราะง่าย ฉันเป็นคนจดจำเรื่องราวดีๆเท่านั้น ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันรับฟังแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเท่านั้น ฉันเป็นคนหาเงินง่าย ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง เงินชอบความสุขและความสงบ ฉันดึงดูดยอดเงินตลอดเวลา ฉันเป็นนักขอบคุณที่ยอดเยี่ยม